สวัสดีครับทุกๆคน อยู่ที่สนาม เด็กเล่นสนาม พักผ่อนของชุมชนนี่แหละครับผม หญ้ามันเยอะเยอะดูหญ้าพี่น้องดูหญ้า ยาวมากๆมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาดูสิ เสียง นกเขา เสียงนกเขาแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นนกส้มเลยอ่ะ ไม่เห็นแมวส้มเลย ดูสนามหญ้าตรงนี้นะเยอะเยอะทำไมเขาไม่มาตัดก็ไม่รู้ แต่อย่างว่าแต่หน้าฝนไหม ตัดก็เกิดตัดก็เกิด รอสักพักหนึ่งปลายเดือนนี้ก็คือเข้าหน้า ปลายฝนต้นหนาวก็หน้าหญ้าก็จะเริ่มแห้งแล้ว การเจริญเติบโตก็จะน้อยลง แต่ทำไมมาหาไม่เจอวันนี้จะมาหาทักทายน้องส้มน้องส้มไปไหนไม่รู้แมวส้มอ่ะ นี่ต้นมะม่วงนะ เชื่อไหมมันต้นมะม่วงแถวนี้แถบนี้ไม่เห็นมันออกดอกเลย พันธุ์อะไรไม่รู้อะ ส่วนเสียงนกเขาดังมาจากทางโน้น ฝนลงปล่อยๆไม่น้อย พอออกจากร่มไม้ร่มประดู่ตรงนี้นะก็รู้สึกว่ายังเม็ดฝนยังลงปอแปะอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเปียกอะไรนะ โดนหน้า 2-3 เม็ด ดูบรรยากาศสนามเด็กเล่น ของชุมชน ก็กันพื้นที่ดีมากเลยนะชุมชนตรงนี้ก็กันพื้นที่ให้สำหรับ ผู้เฒ่าผู้แก่พาลูกพาหลานมาเดินเล่นนอกจากเดินตามถนนในหมู่บ้านนะ ก็มีจุดนี้แหละฮะ ก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนให้กับชาวบ้าน โอ้ยฝนจะตกแล้วเนี่ย ฝนทำท่าจะตกแล้วเนี่ย นกพิราบก็เยอะเยอะเสียงนกเขาก็กุ๊กกูกุ๊กกูอยู่นั่นแหละครับผม แต่ก่อนตามหลังคาที่เห็นอยู่หลังคาหลังนั้นก็คือนกพิราบ นกเยอะแถบนี้นกเยอะ ต้นไม้เยอะนะ อย่างว่านะมันเป็นชุมชนหมู่บ้านที่ไม่มีทางออกมีทางเข้าออกทางเดียวอ่ะ มันก็เลยเงียบว้าว <laughs> มาเลยมาละเห็นละเห็น นกตัวหนึ่งละ นกพิราบเนี่ย โอ้ดีมากเลยได้ฟังเสียงนกเขา ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับ EP นี้ง่ายๆพามาเดินเล่น เจอกัน EP ต่อไปครับผม